วันนี้ทางท่านผู้ว่าอัศวิน
ครับ
หลายๆท่านต้องติดตามไว้ละ
ฮะ
เรื่องของน้ำ
ใช่
ท่านผู้ว่าก็ได้โพสต์นะฮะในเพจของท่านบอกว่าการระบายน้ำที่เพิ่มมากขึ้นของเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ครับผม
ทำให้น้ำที่จะระบายจากทั้งสองเขื่อนเนี่ยไหลมารวมกันที่แม่น้ำในน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละที่บางไทรอยุธพระนครศรีอยุธยา ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นซึ่งจะไหลลงอ่าวไทย
ใช่ครับ
เจ็ด แปด เก้า สิบ ตุลาคมนี้แล้วก็ประกอบกับเป็นช่วงที่เกิดภาวะน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
อ่าน่ะอ่า
อ่านะก็จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงจากเดิมเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วระดับน้ำจะไม่ล้นคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ซึ่งระดับน้ำจะไม่ล้น
จะไม่ล้น
เออจะไม่ล้นนะ
<clears throat>
คันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแต่อาจจะมีน้ำล้นเข้าท่วมในพื้นที่นอกคันกั้นน้ำแล้วก็แนวฟันหลอ
ถูกต้องเลย
ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำแล้วก็จุดฟันหลอริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบอกยกของขึ้นสูงได้แล้ว
อ่า
วันที่เจ็ดนะวันนี้วันที่ห้ายังทันนะ
อ่ายังทันยังทัน
เวลามามาปุ๊บปั๊บนะ
ใช่
โดยทางกทมเนี่ยได้วางได้วางแนวกระสอบทรายแล้วก็เตรียมเครื่องสูบน้ำสำรองแล้วก็เจ้าหน้าที่เพื่อช่วยความช่วยเหลือเนี่ยนะให้ทันท่วงทีนะเฝ้าติดตามนะสถานการณ์กทมจะแจ้งให้ทราบทันทีถ้าหากว่ามีระดับน้ำสูง
ครับ
ในระดับวิกฤต
ก็ทางปทุมเขาก็แจ้งเตือนเหมือนกันนะคุณวิยุทธ์
ครับ
ก็เนี่ยเหตุปัจจัยเดียวกันกับของของทางผู้ว่าของ
อันนี้เลยนะ
ท่านใช่ใช่
อืม
นะครับระดับน้ำที่มีการปล่อยน้ำมาจากทางเขื่อนเจ้าพระยา
อ่า
แล้วก็เป็นช่วงน้ำทะเลที่มันหนุนด้วย
ครับ
อ่ามันก็เลยจะทำให้เรื่องของระดับน้ำ ของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
อืม
คืออารมณ์มันก็เหมือน
ประมาณเดียวกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เลยแจ้งเตือนลักษณะเดียวกันเลยนะ
เอ่อ